มาถึงร้านพี่เอกปลาหมอสีแล้วนะครับ โอ้มีตัวในตู้ปลาสั้น short body มุกข้ามหัวหมดเลย เดี๋ยวลูกค้าเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อืม มีไซส์อยู่นะครับ ปลาประมาณสี่นิ้ว สี่นิ้วครึ่งนะ อุ้ย มีตัวนั้นสวยเลย โอ้ สวยอยู่นะฮะตัวนี้ สามนิ้วครึ่ง แล้วก็มีไซส์สามนิ้วอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พี่เอกกำลังคุยกับลูกค้าอยู่
สวัสดีครับ
อ๋อพี่เอกมาแล้ว สวัสดีครับ
วันนี้มีแต่ปลาเล็กพี่
อ๋อ
วันนี้ปลามันขาด
พี่ตัวนั้นเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ตัวนั้น
อ๋อ กระโดง
สี่ร้อยพี่
สี่ร้อย
โคตรใหญ่
เป็นแบกเงินแบกทองนะครับ กระโดงเว้าเนาะ กระโดงบนหลังนะครับ แต่หัวสวยมากเลย ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
เหรออันนั้นสามร้อย
สามร้อย
ครับ
กำฟ้าลูกเอฟ
ครับครับ ลงใต้คาง
ตัวนี้หัวลักบี้นะครับ หัวเหมือนพวกอ่า เอฟ หนึ่ง นะฮะ แต่ปลาน่าจะเป็น เอฟ สอง นะตัวนี้ อ๋อมีตัวนี้อีก โอ้นี่ไงตัวที่ผมเห็นในตู้
นี่มีท้องหน่อย
เท่าไหร่พี่
ครับตัวนั้นหกร้อย
หกร้อยบาท
ทูโทนนะจริงๆมัน
ทูโทนแดงเหลืองนะครับ
อ่าอันนี้มันลงตู้แล้วมันสีมันออก
เป็นทรง เป็นทรงมีพุงนะครับ
มีปรุงหน่อยๆมาตาก็พอได้
โอ้ยข้ามหัวสวยมากเลย
อืม
ตัวเล็กเท่าไหร่ครับพี่สามนิ้ว
จ๋า อ่าสองร้อย
สองร้อย ขอชมหน่อยนะฮะ อืม flower horn แดงเนาะ ตัวละสองร้อยบาท
ครับผมครับผม
หัวก็ดีอยู่นะ
ช่วงนี้ปลามันนั่นหน่อย
ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยมีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เล็กก็ต้องขุดมาขายแล้วพี่
เออ อันนี้ตัวเมียหรือเปล่าพี่
ใช่นั่นตัวเมีย
ราคาเท่าไหร่ครับตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียสี่ร้อย
สี่ร้อยบาท flower horn แดงตัวเมียนะครับ
ครับ
อืม ในตู้เหมือนจะไม่เหลือเลยอ่ะ เกลี้ยงเลยนะฮะ น่าจะมาช้าเกินไปไม่เหลือเลย อ๋อมีด้านบน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อืม สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้เนื้อกำลังลอกนะ ปลาไซส์น่าจะเข้า ห้า นิ้วนะครับ สี่นิ้วกว่าๆ ก็ดูโดยรวมก็สวยนะฮะ ด้านข้าง สี่ร้อย ต่างกัน ห้าสิบ บาท ออกเป็น flower horn แดงเลยนะฮะตัวนี้ หุ่นก็โอเคพอประมาณเลยนะครับ ปลาตัวนี้น่าจะ สี่ นิ้วนะ มาร์คสองชั้นนะครับ flower horn แดงตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นลูก F ผมอยากเห็นด้านข้างเขาอะ เนื้อลอกอยู่นะฮะ อืม ก็เลี้ยงเล่นสวยงามได้อยู่นะครับ ราคานี้ สวัสดีครับพี่โอ
ครับ
อ๋อมีปลาเข้าคู่ไว้ด้วย
ครับ
อ๋อเทสกับนกแก้วเลย อ๋อจะไข่แล้วนี่
เอ่อนกแก้วตัวเมียครับ
เออท่อยื่นแล้วใกล้ไข่แล้ว
จ้า ครับ พอดีตัวนี้อาการมันออกออกก็เลยลองลองโยนโยนใส่
อ๋อลอง test ดู
อ่าเผื่อฟุก
ถ้าติดมานี่เฮเลยนะเนี่ยกำฟาตัวนี้มีเชื้อเนี่ย
<laughs> ครับเผื่อฟุกครับแต่ไม่ไม่กล้าการันตีหรอกมันเป็น
เผื่อฟุก
เอฟ สอง
ใช่ เอฟ สอง ก็ลุ้นลุ้นลุ้นเหนื่อยหน่อย
ฮะ
แต่ว่าถ้าติดมานี่โอ้โห
ครับ เห็นมันยอมครับมันขุดขุดยอมยอมก็เลยลองปล่อยลองปล่อยดูครับ
อืม
อ่า
โอ้ ตัวเมียเหรอพี่ หรือว่าตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ครับ
อ๋อตัวผู้
ส่วนมากเป็นตัวผู้ครับตัวเมียตัวเมียตัวเมียมีตัวเมียรอบตัว
อ๋อ มีตัวเมียลอก อ๋อ
ใช่ครับตัวนี้
ลูก F ลอกนี่ตาขาว
ครับใช่ครับ ไอ้ที่เหลือไม่มั่นใจครับไม่การันตีเพราะว่าปลาเอามายังไม่ได้คัดเลยแต่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อปลา ปลาเพิ่งเอามายังไม่ได้คัด
จ้า
ที่มีชัดเจนคือตัวนี้ตัวลอกตัวเมีย
ครับ ครับผมใช่ครับ
ราคาเปิดหรือยังครับ
ยังครับยังยังยัง
ยังไม่ได้เปิดราคาปลาเพิ่งมา
ครับผมจ้าปลาขึ้นจากบ่อครับตัวนี้เพิ่งขึ้นจากบ่อ
อ๋อ อ๋อ ปลาเพิ่งขึ้นจากบ่อ
ครับตัวที่เหลือตัวที่เหลือเป็นปลาที่ไอ้นี่ครับอ่าพี่ก็ให้มา ไม่มีต้นทุนราคาไม่แรง
อ๋อ ราคาไม่แรงนะครับ
จ้ารู้รู้กันอยู่
พี่โอบอก
จ้า
เผื่อท่านใดสนใจนะ
จ้า
อ๋อ หน้าตู้เขียนไว้ เอฟ หนึ่ง นี่
ไหนอ๋อไม่ใช่อ่านี่นี่ใช่ใช่พวกนี้พวกนี้
ใช่ไหมพี่ อ๋อไม่ใช่
เอฟ หนึ่ง ครับ
อ๋อ เอฟ หนึ่งอ๋อ
จริงๆมันมันมันก้อมระหว่าง เอฟ หนึ่ง พวก ศูนย์จุดห้า พวกนี้พวกปลามีหัว ครับพวกนี้จะเป็นพวกปลาพอใหญ่ใหญ่แล้วหัวใหญ่
อืม
หัวใหญ่ตอนโต ครับจะมีทรงทรงหัวหมดนะครับเนี่ยจ้ะ
อืม อ๋อ แล้วสองตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองตัวนี้เหรอสองตัวนี้ กันเองกันเองห้าร้อย
ห้าร้อยบาทอืม
จ้าต้นทุนมาไม่ถึงหรอกครับแต่ขอปลามันดอกครับจ้า
ใช่ ช่วงนี้อากาศปลา
ครับ
drop เนาะ
ครับ แต่ถ้าเอาเดี๋ยวให้พิเศษ
อ่าถ้าท่านใดสนใจมาคุยกับพี่โอได้นะครับ
อ่าราคาเดิม ครับผม
มีราคาพิเศษ
ครับตอนนี้มัน drop อยู่ครับจ้า
อืม ตัวเมียลอกท่านใดหาไปทำพันธุ์นะครับ เป็นกำฟานะครับ
ครับ
ก็น่าสนนะ
โอ้ยไม่แรง ราคาผมไม่แรงใครอยากได้เดี๋ยวให้พิเศษ
อ๋อราคาไม่แรง พี่โอบอกใครอยากได้ราคาพิเศษไม่แรงนะฮะ
จ้าเอาไป มันเป็นปลาบ่อครับเดี๋ยวเอาไปลุ้นต่อจ้าไม่แรงครับ
อ๋อ
ทุกตัวที่เอามาไม่เกินห้าร้อย
ไม่เกินห้าร้อยอ่าบอกราคาแจ้งไว้แล้วอ่า
แต่แต่ อ่าแต่แต่มาจาก Zing's Day เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้
อ๋อเดี๋ยวมีราคาพิเศษอีกโอ
จ้า ใช่ครับใช่เพราะไม่มีต้นทุนครับพวกนี้เดี๋ยวแบ่งแบ่งให้ได้เลยแบ่งเอาไปทำ
้ อืม อืม
จ้า แบ่ง
เดี๋ยววันนี้มีปลาร้านพี่ติ๊งอยู่นิดหน่อยนะครับ พี่โอบอกว่ามีปลาอยู่แต่ไม่มากปลา drop นะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีปลาพูดง่ายๆแต่พอมีอยู่นิดหน่อยเลยวันนี้เดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับ ไม่ได้เจอเออไม่ได้ชมร้านพี่ติ๊งมาสองอาทิตย์เนาะ อาทิตย์นี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมสักหน่อยนะฮะ โอ้ปลาเล็กไซส์สามนิ้ว แล้วก็มีปลาไซส์สี่นิ้วอู้สี่นิ้วสวยอยู่นะ ตัวโชว์ตัวนี้จองเหรอครับ
เอ่อไม่รู้ครับพี่ติ๊กแกไม่ได้บอกไว้เลย
หมอไม่ได้บอกไว้แต่เขียนจองเอาไว้
ใช่ใช่ครับแต่น่าน่าจะมีจองอะครับ
<laughs> น่าจะจองเนาะเขียนจองเอาไว้
ครับผม
อุ้ยหัวยังใหญ่
มีมีมีช็อตแอบมาสองตัว
อ๋อมีช็อตแอบมาสองตัวด้วย
ตัวนิดเดียวมันหลบๆครับมันก็เลยดูไม่ออก
<laughs> เดี๋ยวเราเริ่มไล่ดูกันนะฮะราคาวันนี้อาจจะไม่ทราบนะครับพี่ทิ้งไม่อยู่เจ้าของร้านไม่อยู่นะครับไม่ได้บอกอะไรพี่โอไว้เลย พอดีไม่ค่อยมีปลาเนาะ ตัวนี้เขียนติดจองไว้พี่โอยังไม่รู้เลยว่าโดนจองไหมแต่เขียนไว้ก็คงใช่นะฮะ อันนี้สี่นิ้ว เอ่อเนื้อแดงเหลืองนะ น่าจะเป็นรูป F นะครับเนื้อแดงเหลือง แต่ดูจากรูปทรงแล้วอาจจะเป็น เอฟ สาม เอฟ สี่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ปลาทรงกระกระชับหน่อยทรงสั้นหน่อยนะ อันนี้ Flower Horn แดง ไซส์สี่นิ้วทั้งนั้นเลยโอ้ยหัวยุบมากเลยนะครับ ปลา drop นะฮะอากาศเย็นเนาะ โอ้ด้านล่าง drop หมดเลยจริงๆด้วยพี่โอบอก ปลา drop นะฮะ ช่วงนี้ก็เหมือนพี่เอกก็บอกนะ หาปลายากหน่อยนะครับอากาศเย็นนะฮะปลา drop เยอะ สามนิ้วด้านนี้พอมีหัวครับ ตัวนี้เหมือนตัวเมียนะครับใกล้เคียงมากโอ้ยท่อเบิ่มเลย เป็นตัวเมีย Flower Horn มีหัวโหนกนะครับ ท่อยื่นยาวมากน่าจะไข่ภายในไม่กี่วันนี้แหละเผลอๆอาจจะเป็นวันนี้ตอนเย็นด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวเมียนะเผื่อท่านใดกำลังมองหาร้านพี่ติ๊งนะฮะ ปลา อ่าถ้าราคาพื้นฐานที่ผมมาถ่ายนะครับอาจจะอยู่ราวๆ rate สามร้อยนะครับโดยประมาณนะครับตัวเมียตัวนี้นะ ท่อใหญ่มากกำลังจะไข่แล้วหัวเบิ่มเลย โอ้ด้านนี้ไม่มีเลยปิดไฟ สนิทหมดเลย อ๋อแล้วก็มีปลามุกวิ่งไว้นิดนึง แต่ดูยัง drop อยู่นะครับ อืม ก็ถ้าตัวเด่นๆก็จะมีไซส์สี่นิ้วอ่ะเนาะที่ที่ drop น้อยหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้อาจจะติดจองนะครับเขียนหน้าตู้ไว้ แล้วก็เมื่อกี้พี่โอว่ามีกัมฟา ตัวไหนเนาะเอ้ยไม่ใช่กัมฟา short body อ๋อไซส์เล็กโอ้ สวยอยู่แฮะ โอ้โหสั้นมาก ข้อหางไม่มีเลย ตัวแล้วก็หางเลยนะครับไม่มีข้อหางเลยตัวนี้ ส่วนตัวนี้มีข้อหางนะครับ ปลามาใหม่นะฮะดูทรงยังตื่นยังขึ้นบั้งอยู่เลย กลัวพอสมควร โอ้โหด้านนี้หัว drop หมดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเดินดูข้างในอีกทีนะเดี๋ยวพาชมปลาข้างในอีกทีนะครับ กลับมาเจอพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลบอกว่าพี่เปิ้ลมีตัวทีเด็ดอยู่หนึ่งตัวนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะ พี่เปิ้ลบอกว่าเป็นปลาตัวแรกของปีเลย <laughs> ที่นำปลาสวยเข้านะครับก็เป็นกัมฟา จี บี ลอกนะครับลอกเคลียร์แล้วมุกข้ามหัวเลย เอ๊ะกล้องกล้อง เนื้อเนื้อสวยนะมุกก็สวยด้วยนะครับพี่เปิ้ลเปิดตัวนี้ สามพัน นะครับเป็น เอฟ สอง นะครับก็แจ้งราคาเผื่อไว้เนาะพอดีเดินมาเจอพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเลยชี้ให้ดูมีตัวนี้เพิ่งนำเข้ามา จี บี ลอกนะครับ เอฟ สอง ตาขาวมุกข้ามหัวสวยเลย ปลาน่าจะต้องไล่ตู้อีกสักนิดนึงนะครับหัวน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับพอดีช่วงนี้อากาศแปรปรวนเนาะ